6 ประเทศสิงคโปร์ คำทักทาย นีห่าว เมืองหลวง สิงคโปร์ ผู้นำประจำชาติ นายโทนี่ ตันเคงเยา ประธานาธิบดีคนที่ 7
ตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์
นายลีเซียนลุง
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์รวมกันแบ่งปันบรรเทา
นายกรัฐมนตรีคนที่ 3
ฝนรั่วฝนแรงก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน
สกุลเงิน ดอลลาร์สิงคโปร์ การแต่งกายประจำชาติ
ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยน วัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง
ดอกไม้ประจำชาติ ดอกกล้วยไม้เวนด้า
รั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนร่วมใจ
สัตว์ประจำชาติ สิงโต อาหารประจำชาติ ลักชา
มาร่วมใจ